รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Limited นะคะ หนังวัวลายจระเข้ซึ่งเราจะทำออกมาแค่ ห้า สีเท่านั้นนะคะ ถ้ารุ่นนี้หมดแล้วก็หมดเลยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ก็เห็นจะเป็นตัวนะค่ะ ซึ่งหมายถึงหัวใจพระเจ้า ห้า พระองค์นะคะ จะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะคะ จะใช้วิธีการปั๊มจมลงไปที่บริเวณผิวของหนังกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ รูปแบบก็จะเป็นตัวนะตัวด้านล่างก็จะเป็นยันคาถาค่ะ ซึ่งเป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสานะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ช่องใส่บัตรก็จำนวน แปด ช่องเหมือนกัน เลข แปด เป็นเลขแห่งการเงิน เป็นเลขแห่ง infinity นะคะ นอกจากนั้นแล้วตัวจับซิปรุ่นนี้ค่ะ ก็ออกแบบเป็นพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ มีสัญลักษณ์โลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินพร้อมเครื่องหมาย infinity และพิเศษนอกเหนือไปกว่านั้นนะคะ เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวค่ะ ยันพลังตัวเลข เก้า ตัวนะคะ ถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะเป็นรูปหยดน้ำนะคะ ลักษณะความแตกต่างของรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูหางซิปนะคะ รุ่นนี้ก็หางซิปก็ยิงเลเซอร์เครื่องรางดึงดูดเงินเครื่องหมาย infinity พร้อมกับยันพลังตัวเลข เก้า ตัวเหมือนกันนะคะ ส่วนจี้ก็เป็นยันพลังตัวเลข เก้า ตัวค่ะ รูปแบบของรุ่นนี้นะคะ เราจะทำมาทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ